พระที่อายุยืนเป็นพันปีอย่างหลวงปู่โลกอุดรมีจริงหรือไม่ ทำได้อย่างไร สรุปความจากที่คุยกับหลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ ตามที่จำได้นะครับ ภาษาอาจมีการเรียบเรียงใหม่บางส่วน และอาจมีเนื้อหาตกหล่นผิดพลาดไปบ้างบางส่วน ขอให้ใช้วิจารณญาณในการอ่านนะครับ หลวงตา มีสิ ไม่ใช่อยู่ได้แค่เป็นพันปีนะ พระพุทธเจ้าท่านก็เคยบอกไว้ว่า ถ้าเจริญอิทธิบาทสี่แล้วจะอยู่ถึงกัปหนึ่งก็ยังได้เลย ผู้ถาม ท่านอยู่ทำอะไรครับ หลวงตา บางองค์ท่านก็อธิษฐานอยู่เพื่อดูแลพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ผู้ถาม แล้วอยู่มานานตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ากกุสันโธ พระพุทธเจ้าองค์แรกของกัปนี้เลยมีไหมครับ หลวงตา มีนะ เพราะกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ อายุมันต่อเนื่อง โลกนี้ไม่ได้ถูกทำลายแตกสลายไปไหน ท่านก็อยู่ได้ ผู้ถาม โอ้โห งั้นท่านก็อายุหลายล้านปีเลยสิครับ แล้วท่านอยู่ไปทำไมนานขนาดนั้น หลวงตา ท่านอธิษฐานอยู่เพราะอยากชมบารมีของพระพุทธเจ้าให้ครบทั้งห้าพระองค์ไง มีหลายท่านนะ ไม่ใช่ท่านเดียวที่อธิษฐานจิตแบบนี้ ผู้ถาม แล้วท่านอยู่กันได้ยังไงครับเป็นล้านปี ท่านรักษาธาตุไว้ได้ยังไง หลวงตา พวกนี้ท่านอยู่ได้ด้วยอิทธิบาทสี่ ท่านจะอยู่ในฌานสมาบัติเกือบตลอดเวลา พออยู่ในฌานร่างกายมันก็จะหายใจน้อย ทำงานน้อยมาก หัวใจก็แทบไม่เต้น ร่างกายมันก็เลยแทบไม่มีการเผาผลาญ ธาตุมันก็เลยไม่ค่อยเสื่อม ผู้ถาม แต่มีคนเห็นหลวงปู่ใหญ่ ท่านออกมาให้คนเห็นบ่อยๆนี่ครับ หลวงตา อันนั้นตัวปลอม หมายถึงท่านไม่ได้เอาร่างกายที่เป็นธาตุขันธ์ออกมาหาจริงๆ ท่านแค่ส่งจิตออกมา ท่านมีฤทธิ์เยอะนะพวกนี้ ตัวจริง ท่านก็นั่งรักษาธาตุขันธ์อยู่ในสมาธิ แต่ก็ส่งจิตออกมาให้เห็นเป็นคนจริงๆ จับเนื้อต้องตัวได้ด้วย ท่านถึงได้แวบไปนู่นมานี่ได้เร็วไง เพราะท่านส่งจิตมาไม่ได้ มาเป็นร่างกายจริงๆ เพราะถ้าเอาตัวจริงมา ธาตุขันธ์มันก็ต้องเผาผลาญพลังงาน การรักษาร่างกายให้อยู่นานก็จะยากนะ ผู้ถาม แล้วตัวจริงท่านอยู่ไหนกันล่ะครับ หลวงตา พวกนี้ส่วนใหญ่ท่านเข้าสมาธิอยู่ในป่าหิมพานต์กันนะ มันเป็นโลกกึ่งทิพย์ คล้ายๆเมืองลับแล คนทั่วไปเข้าไปไม่ได้ง่ายๆ ผู้ถาม อ้อ ท่านอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านก็เลยฉันแต่ของในป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นเมืองกึ่งทิพย์ ของเขาก็ละเอียดกว่า ไม่หยาบ ไม่มีพิษเหมือนของในโลก ก็เลยช่วยรักษาธาตุขันธ์ท่านได้ดีขึ้นไปด้วย ใช่ไหมครับ หลวงตา เออ ใช่อย่างนั้นแหละ ผู้ถาม และพวกนี้ส่วนใหญ่ท่านเป็นพระอรหันต์หรือพระโพธิสัตว์ครับ หลวงตา ส่วนใหญ่เป็นพระอรหันต์นะ เพราะพวกนี้ท่านกำลังรวมแล้ว ไม่เกิดแล้วก็มี หรืออธิษฐานดูแลพระศาสนา หรืออธิษฐานขอชมบารมีไว้ ก็เลยใช้ฤทธิ์ในการดำรงร่างกายเอาไว้อย่างนั้น หรืออย่างบางองค์ ถ้าร่างกายมันเกินกว่าจะปรับท่าใช้งานได้แล้ว ท่านก็ถอดจิตออกไปเข้าร่างใหม่เลย ท่านจะกำหนดจิตดูว่ามีใครหมดอายุขัยแล้ว แล้วก็เอาจิตเข้าไปอาศัยอยู่แทนต่อเลย ปรับธาตุร่างนั้นแล้วใช้ร่างนั้นต่อไปเลย ไม่ต้องไปเกิดเข้าท้องใหม่มันเสียเวลา กว่าจะเป็นเด็ก กว่าจะโตมา มันเสียเวลากว่าจะมาระลึกในธรรมะที่ตนเคยได้ไว้ ถ้ามีหน้าที่รักษาศาสนา ก็อาจจะใช้ได้ไม่ทันการ แต่ละชาติก็ได้สร้างบารมีและฝากกระแสไว้กับรูปลักษณ์นั้นๆ เหมือนหลวงปู่ทวดท่านก็เกิดหลายชาติ ทุกชาติก็ได้สร้างบารมีมากมาย ก็มีคนกราบไหว้บูชาทุกรูปลักษณ์ มันก็กระจายกระแสในการแผ่และการฝากพลังงานไว้ได้มากขึ้น กว่าเป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ทวดองค์เดียว เรื่องการสร้างบารมีของโพธิสัตว์ ท่านสร้างมากกว่านี้ประมาณไม่ได้นะ กับหนึ่งนี่ไม่ได้มากอะไรหรอก ก็แล้วแต่ว่าท่านอธิษฐานสร้างยังไง หลวงปู่เทพโลกอุดร พระอริยเจ้าผู้ประเสริฐในสมัยโบราณ ที่คอยช่วยเหลือเวไนยสัตว์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชน ในการที่จะทำรงรักษาและค้ำจุนพระพุทธศาสนาของพระสมณโคดม พระพุทธเจ้าให้คงอยู่ครบถ้วน ห้าพัน ปี หลวงปู่มีมหาเมตตาและมหากรุณาต่อมนุษย์โลก จึงได้มอบพระคาถาศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งสามารถช่วยมนุษย์และเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภัยธรรมชาติต่างๆได้ ยกเว้นภัยจากบาปกรรมที่ตนเองสร้างไว้ ซึ่งหากสวดและทำสมาธิและแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ จะเกิดอานิสงส์มาก คือทำให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น ภัยจากดินน้ำลมไฟ และภัยจากพญามารและเสนามารทั้งหลาย ตลอดจนไสยศาสตร์และมนต์ดำต่างๆได้ ตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้ง ปโตเมตัง ปะระชิวินัง สุขะโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ทิตะทิวา หะนะปันทโล กศิลา กัลลาสสนะ ลาลติ สังสัง สหมตุ เนมาลขาเล สาวาจา ตนะสะปุระวา มาละนัง มาละจัง มาละนะ กัมมังสา ละวาโส อุพิละพุทธโส นโมพุทธายะ ทะละวาหะนะลาโล กศิลา ทะลาลาลิกา สวัสดี ขีโหตุ พาตุเม โดยท่านแนะให้นำไปเขียนลงแผ่นผ้าก็ได้ แล้วนำไปปิดที่ประตูบ้านหรือปิดในรถยนต์ ยามเกิดเหตุคับขันจะช่วยให้รอดชีวิตพ้นจากพยันอันตรายได้ มหันตภัยร้ายแรง คาถา พระคาถาท่านว่าจะมีคุณป้องกันสิบประการได้แก่ หนึ่ง วาตภัย คือลมพายุ สอง ธรณีพิบัติภัย คือแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิด สาม อัคคีภัย คือไฟไหม้ สี่ อุทกภัย คือน้ำท่วม ห้า ฟ้าผ่า หก อากาศร้อนจัด หนาวจัด เจ็ด สารพิษแพร่กระจายทุกแห่งหน แปด เกิดโรคระบาดต่างๆ เก้า เกิดข้าวยากหมากแพง สิบ เกิดการอาฆาตพยาบาทจองเวร จองล้าง จองผลาญ